เอาละเริ่มต้นข่าวของเราวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปสบตากับสามสาวสวยกันก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ โอเคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรักของสาวดิวอริสลานะคะ
อือหือ
เรื่องข่าวเกาเหลาระหว่างเอมี่มรกตนะคะกับตองภัครมัยด้วย
ครับ
แล้วก็เรื่องการมีทายาทของชาคริตกับวุ้นเส้นด้วยค่ะ
ทั้งเก่งทั้งขยันเลยนะคะ สาวไอซ์อภิษฎาเพราะเจียดเวลาจากละครสี่เรื่องรวด มาเปิดธุรกิจร้านอาหารและร้านเช่าชุดคนบันเทิง Celeb's Closet โดยมีกองทัพเพื่อนนักแสดงทั้งชมพู่อารยา บีน้ำทิพย์ เอมมี่มรกต วุ้นเส้นวิริฒิพาและดิวอริสรา มาร่วมเดินแบบโชว์ชุดสวยๆและแสดงความยินดีด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ แต่ละคนก็ยังขอใช้พื้นที่นี้เคลียร์ข่าวกันอีกด้วย เริ่มที่ภรรยาสาวคนสวยของหนุ่มชาคริตที่ยืนยันอีกแรงค่ะ ว่ายังไม่มีน้องโตเกียวติดท้องกลับมา หลังไปสวีทวีดวิวกับสามีที่แดนซากุระพร้อมกระซิบว่าไม่ใช่แค่พ่อแม่ของทั้งคู่เท่านั้นนะคะ ที่บ่นอยากอุ้มหลาน แต่คุณแม่ลูกแฝดนานาไรบีนาก็เร่งอยู่ทุกวันค่ะ
นานาก็ชวนทุกวันอุ้นทำได้ละปั๊มได้ละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเดี๋ยวเขาบอกว่าอยากมีเพื่อนท้องด้วยกันเพราะว่าช่วงที่แบบพอล่าท้องก็ท้องเดี่ยว ถ้าเกิดเรามีเพื่อนที่แบบท้องด้วยกันจะได้คุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบรอพี่แอนรอพี่แอน
ส่วนเอมมี่มรกตนะคะก็ต้องปวดหัวกับข่าวซดเกาเหลากับตองภัครมัย เรื่องแย่งเพลงกันร้องในงานอีเวนต์ค่ะ ที่ซัดกันไปซัดกันมาผ่านสื่อคนละยก จนต้องประกาศยุติศึกซะแล้วล่ะค่ะ
จบเลยค่ะ จบเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมคะ หนูไม่ไหวจะเคลียร์แล้วค่ะ ก็ขอโทษแล้วกันค่ะว่ามีขอโทษนะคะ ในฐานะรุ่นน้องนะคะ ถ้าถ้ามันทำให้พี่ไม่สบายใจหรือว่า มันทำให้ทุกคนต้องเสียเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ยินดีขอโทษหรือยินดีที่จะขอโทษพี่ๆสื่อหรือทำให้เรื่องมันใหญ่โตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วมี สาบานได้เลยค่ะไม่ได้คิดอะไรตั้งแต่วันที่เกิดงานแล้วที่เกิดเหตุแล้ว ยินดีร่วมงานด้วยเสมอค่ะไม่ไม่มีเคืองอะไรเลยค่ะ
ด้านสาวดิวอริสราที่มีภาพโอบคอแนบชิดกับหนุ่มกวินแห่งวง ทรี ทู วัน ก็ย้ำชัดว่าสนิทกันแบบพี่น้องจริงๆค่ะ ผิดกับไฮโซหนุ่มนามว่าโก้ทายาทเจ้าของโรงแรมดังที่เจ้าตัวยอมเผยไต๋ว่าเป็นเพื่อนชายที่สนิทที่สุดในตอนนี้ค่ะ
อันนั้นยอมรับว่าสนิทจริงๆสนิทมากๆค่ะ
คนมองว่ากำลังแบบว่าศึกษาดูใจกันอยู่หรือเปล่าอย่างนี้
ก็จริงๆก็ไปไหนมาไหนกันตั้งนานแล้วนะแต่เพิ่งเพิ่งจะมาจับจ้องหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่พอถามว่ามีโอกาสพัฒนาหรือเปล่าเจ้าตัวก็บอกว่าไม่แน่ใจค่ะ เพราะตอนนี้ตนเปิดใจคุยกับหนุ่มๆทุกคนที่เข้ามาขายขนมจีบค่ะ